รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก็จะถามว่า ตอนนี้ดวงชะตาเป็นไงบ้างคะ
ดวงชะตาเป็นไง
ฟันธงในเรื่องของความรักและครอบครัวหนึ่ง มีเกณฑ์เลิกลาหย่าร้างพัดพรากบางคนแฟนไปเรียนต่างประเทศ
คือราศีธนูครับ
ดวงดวงดวงการงานเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะพี่วิธีการเสริมเนี่ยให้พี่ไปที่วัดพระแก้วมรกตเนาะ
ดีมากการงานความรักดวงการเงินหมดเลยนะ
รู้หมด
โมงเช้าแจกฟรี แจกฟรีนะครับ ผ้ายันพญาครุฑ ฟรีสวยไหมจ๊ะเอาเอากล้องนี้เนาะหนวด
ก็ถ้าถามว่าทำไมถึงชอบดูดวง มีความรู้สึกว่าการดูดวงเนี่ยมันเป็นสิ่งประหลาดเป็นสิ่งเร้นลับอย่างหนึ่ง ที่สามารถบอก ตัวของเราได้ทั้งๆที่ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเนี้ยสามารถบอก ตัวตนบอกอดีตที่ผ่านมารวมไปถึงการทำนายอนาคตข้างหน้าค่ะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันน่าสนใจมันรู้ได้ยังไงอย่างเงี้ยค่ะเรารู้อนาคตไว้เพื่อเราจะวางแผนอะไรได้อีกอย่างหนึ่งคือเหมือนเป็นการคลี่คลายปัญหาอะไรบางอย่างถ้าเกิดว่าเราเอ่อมีปัญหาหรือไม่มีปัญหาก็ตามอะค่ะ
อันนี้ประสบการณ์พี่นะคือเขาต้องหา หาไกด์ หาคำแนะนำให้ชีวิตหาที่ปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยบางเรื่องเขาไม่รู้จะไปคุยกับใคร เขาก็มา หาหมอดู
ปัจจุบันเนี้ยศาสตร์เกี่ยวกับการทำนายหรือโหราศาสตร์หรือการพยากรณ์ต่างๆเนี่ยนะครับ ปัจจุบันเนี่ย คนทั่วไปเนี่ยมีความรู้มากขึ้นนะครับ ไม่ได้มองว่าโหราศาสตร์เนี่ยเป็นเรื่องของของของสิ่งงมงายต่อไปแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยมันมาจากว่า โหราศาสตร์หรือศาสตร์ต่างๆเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยที่มีหลากหลายแตกออกไปหลากหลายแขนงเนี่ย มันได้ผ่านการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์นะครับไม่ว่าจะเรื่องสถิตินะครับ ต่างๆจนนำมาเป็นสร้างขึ้นมาเป็นศาสตร์ต่างๆให้ให้เกิดการยอมรับขึ้นนะครับ
ในกระบวนการดูดวงทั้งหมดแล้วคะดูก็คือดูวันเดือนปีเกิดนะคะเหมือนดูราศีของเราว่าเราเป็นคนราศีอะไร ดูชื่อเราค่ะมีการเปลี่ยนชื่อ ดูเบอร์โทรศัพท์ มีการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ ค่ะดูทะเบียนรถ ไปจองเนี่ย ก็คือมีเลขไว้เลยอยากได้เลขอะไรทะเบียนรถเรา
คนเนี่ย เวลาที่มีปัญหาอะไรเนี่ย เขาต้องการ คน รับฟังมากกว่า คือบางทีอะเรื่องเรื่องแม่นหรือไม่แม่นเนี่ย บางทีอาจจะเป็นเรื่องรอง มากกว่าการที่เขาได้พูด ได้พูดออกมาในสิ่งที่เขารู้สึกไม่สบายใจอะไรเหมือนโศกมาเลยบางคนน่ะ คือถ้าพี่เก็บน้ำตาของคนที่มาดูดวงอ่ะ วันนี้เราจะต้องว่ายน้ำเข้ามา
อ่ะเดี๋ยว อ่ะถือขวาสับซ้ายค่ะอธิษฐานในใจให้มีสมาธิอ่ะโอเคค่ะอ่ะ อ่ะใจเย็นๆไปอ่ะตัดด้วยมือซ้ายค่ะ อ่ะตอนนี้ให้นึกถึงตัวเองนะคะอ่ะ ใช้มือซ้ายหยิบนะอ่ะตัวเราสามใบปัจจุบันและอนาคตค่ะ หนึ่ง สอง สามอ่ะคุณเนี่ยเป็นคนที่เวลาทำงานเนี่ย เอ่อไม่ว่าจะเป็นการทำงานที่ไปข้างนอกหรือติดต่อสื่อสารหรือทำงานอะไรก็ตามที่ตอนนี้ที่เราทำอยู่ เดือนที่ทำงานหนักของเราจะมีมิถุนากับกรกฎา ดวงแบบนี้อ่ะกุญแจนะ คือดวงแบบนี้เขาเรียกว่าดวงเนี่ย อึดและทนทนและอึด สอดคล้องกับคำว่างานนะปัจจุบันถามว่างานยุ่งไหมยุ่ง พักได้ไหมไม่ค่อยได้พักต้องต้องต้องบางครั้งเราอาจจะต้องคำว่าร่างกายของคุณเนี่ยคือเส้นประสาททางร่างกายของคุณคำว่าปวดเนี่ยที่คุณยกมือเนี่ยเห็นไหมยกมือแต่โดยรวมสุขภาพแข็งแรงและไม่มีอุปสรรคเรื่อง อะไรที่ไม่ดีเนี่ยไม่มีเลยในดวงแต่คุณจะมีปวดด้านซ้ายของร่างกายไม่รู้ปวดอะไร ปวดอักเสบหรือปวดแบบ เฮ้ยปวดเมื่อยอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ปวดตรงนี้เลย
เออปวดด้านซ้ายไม่รู้มันเป็นอะไรมันไปทำอะไรมาแต่ไม่รู้อ่ะฉันปวดจริงทำงานกับหลายค่ายนะ ตอบคำถามดูดวงส่วนตัวตอบคำถามทางอีเมล อันนี้พูดได้ใช่ไหม
พูดได้หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์เนี่ย
กับ กับสนุก ดอท คอม
อืม
เสร็จแล้วก็มาทำงานกับขายหัวเราะเอ่อเขียนดวงที่คนอ่านกันตอนนี้ก็
อืม
เอ่อสองล้านกว่าๆคนละที่คนอ่านสิบสองราศีทำนายดวงรายสัปดาห์
อืม
ต้องต้องบอกก่อนยิปซีเนี่ยมันมีตั้งแต่สมัยยุโรปมีกว่ายี่สิบศตวรรษนะคะไพ่เนี่ยมันจะเป็นคนที่เหมือนกับเอาเอาพูดถึงศาสตร์ความรู้ในด้านยิปซีก่อนนะว่าการถ่ายทอดเนี่ยทุกคนจะมีพลัง แล้วก็จะพูดถึงเรื่องดวงตัวเองและพื้นฐานตัวเองจาก character ไพ่การที่ทำอะไรในการที่วางแผนหรือคำนวณในสิ่งที่ดีมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยวางแผน แต่ถามว่าตัวเองเนี่ยเรียนเป็นมหาบัณฑิตเนี่ยนะจบสถาปัตย์จบผังเมืองเนี่ยเป็นอาจารย์เนี่ย ไม่ได้เป็นเรื่องงมงาย แต่เป็นเรื่องของการที่จะช่วยจรรโลงคนให้วางแผน
อืม
แต่คุณสมบัติของคนที่ดูนั้นจะนำพาและอ่านไพ่แตกฉานแค่ไหนมันอยู่ที่คนแต่ละบุคคลคนนั้น
อืม อืม
ว่าจะอ่านแบบไหนแต่ไม่ใช่ เอ่ออ่านดวงหรืออ่านไพ่หรืออ่านอะไรไปแล้วจะโน้มน้าวให้คนงมงายไม่ใช่เป็นการช่วยวางแผนในการที่จะเอ้ยจะทำงานเหรอเอ้ยจะเรียนอะไรเหรอเออช่วงนี้มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะเราก็อ่านไปตาม
อืม อืม
character ไพ่ อันนี้ยกตัวอย่างหัวข้อที่ไม่ซีเรียสแต่ว่าสำหรับคนที่ซีเรียสและมีปัญหาเยอะๆเนี่ยมันก็จะถ่ายทอดออกมาคือคืออย่างเช่นทำอาชีพกลางคืนอย่างเงี้ย อ่ามันก็ต้องมีลักษณะ
อืม
character ไพ่ที่บอกว่าเอ้ยคนนี้ทำงาน ค่อยๆแกะไพ่ไปนะเราต้องมีมารยาทนะเวลาในการที่จะดูดวงไม่ใช่อยู่ดีคุณทำงานอย่างนี้งี้เหรอไม่ใช่เอาความคิดของตัวเองไปแต่เอาศาสตร์ความรู้วิชาในการพูดกับลูกค้าซึ่งลูกค้าเป็นคนถ่ายทอดในการดูไพ่แต่ว่ามันมหัศจรรย์เพราะว่าเอ่ออันนี้มันมีมายี่สิบกว่าศตวรรษแล้วอ่ะก็ก็คงจะพูดได้ว่ามันมีตำรับตำราเยอะในในเมืองนอกเมืองไทย
อ๋อวิธีการที่จะมาดูดวงในแต่ละที่เนี่ยไม่ใช่ว่าเดินไป แล้วก็เอาคนนี้แหละเออเห็นนั่งว่างๆแล้วดูเลยยังไม่เคยเลย แต่จะใช้วิธีการหนึ่ง เราลองถามผู้รู้ คือคนที่ไปดูมาแล้ว
เออ
หนึ่งคนถามดูซิว่าเอ้ยตรงย่านตรงนี้เนี่ยดูกับใครดีอ่าแม่นหรือเปล่า มีข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนจะต้องมีคนที่เคยไปดูมาแล้วแล้วก็แนะนำมาแล้วก็ลองลองถามดูหลายๆทีอะค่ะว่า จริงหรือเปล่าที่เขาว่าแม่นไม่ได้สุ่มดูด้วยตัวเอง
คือเขาได้พูดคนเราขอแค่ได้พูด
อืม
ได้พูดเขาก็โอเคละหรือมีคนนั่งฟังเขาหรือเราเข้าใจเขาอะ
อืม
แล้วพี่มี พี่มีหน้าที่แบบอ่ะรับฟังแล้วพี่ก็มีหน้าที่ใช้ความรู้ของเรา
อืม
ในเรื่องดวงอะ
อืม
อ่าให้กำลังใจเขาในศาสตร์โหราศาสตร์เนี่ยเราจะบอกเขาได้เรื่องใหญ่ๆของชีวิตใช่ไหมอย่าง อ่า ปีนี้สุขภาพเขาจะเป็นยังไงปีหน้าการเงินเขาจะเป็นยังไงช่วงไหนที่ให้เขาต้องระวังเรื่องอะไร
อืม
มันเหมือนประมาณหนึ่งอะว่าเขาจะได้วางแผนถูก อย่างพี่เขียนพี่เขียนในเอ่อ Mercedes-Benz Magazine เนี่ยค่ะกลุ่มเนี่ย ก็เป็นระดับคนที่ใช้รถเบนซ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยระดับเนี้ยส่วนใหญ่แล้วเป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นเจ้าของกิจการหรือว่าทำธุรกิจอิสระ หรือถ้าเป็นคนในในองค์กรก็จะเป็นระดับผู้บริหาร เรื่องที่พี่เขียนก็เรื่องการลงทุน ถ้าคำว่าเดินทางไกลก็หมายถึงไปต่างประเทศ มากกว่าที่อย่างในหนังสือการ์ตูนฮาจะเกงคำว่าเดินทางไกลก็ไปต่างจังหวัด ต่างกันอย่างนี้
สำหรับโดยส่วนตัวเนี่ย ธุรกิจเนี่ย พี่มองว่ามันน่าจะน่าจะมีแนวโน้มที่จะโตขึ้นไปเรื่อยๆในอนาคตเพราะว่าปัจจุบันเนี่ย เศรษฐกิจค่อนข้างผันผวนมากนะครับสังคมที่เราดำเนินชีวิตอยู่ มันเป็นสังคมที่มีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับมันมีมันไม่ใช่สังคมที่ที่เป็นพ่อแม่ลูก อยู่ด้วยกันสร้างครอบครัวกันมา เมื่อครบอายุนี้แต่งงานปัจจุบันในสังคมซับซ้อนในแง่ของเศรษฐกิจเองก็เปลี่ยนแปลงเราอิงกับตลาดโลกเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นจากสิ่งเหล่านี้ปัญหาต่างๆที่มันมันทำให้เกิดกับกับบุคคลต่างๆเนี่ยมันมันมากขึ้นเพราะฉะนั้นปัญหาบางอย่างเนี่ยมันสามารถตอบได้ด้วยด้วยประสบการณ์ของเขาหรือปัญญาของเขาที่มีอยู่มันก็จะแก้ปัญหาได้แต่เนื่องจากเนี่ยความผันผวนเอ่ยสังคมที่ซับซ้อนปัญหาก็มากขึ้นเอ่อ มันทำให้เกิดคำถามที่ต้องการคำตอบมากขึ้น นะฮะด้วยปัญญาของตัวเองหรือด้วยประสบการณ์ตัวเองมันมันไม่ได้รับการตอบทุกๆอย่างเพราะฉะนั้น การพยากรณ์นี้เองมันถึงเข้ามาที่จะตอบปัญหาที่มันนอกเหนือจากจากประสบการณ์และปัญญาของตัวเองนะครับที่จะตอบได้ตรงนั้นผมมองว่า อาชีพนี้ นับวันนะครับมันจะมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ามันมีปัญหาที่ต้องการคำตอบมากขึ้น สื่อต่างๆนะครับที่เราจะเห็นว่าปัจจุบันมันมีมันเกิด เกิดเป็น Product ผมใช้ว่า Product เลยนะฮะ ที่มันมาจากการพยากรณ์ Product ที่มันต่อเนื่องมาจากการพยากรณ์ไม่ว่าจะเราจะเคยเห็นว่า เดี๋ยวนี้มันมีการทำแอปพลิเคชันนะครับแอปพลิเคชันในการดูดวงรายวันรายปีรายเดือนหรือเอ่อเข้าไปคลิก เล่นๆอย่างเงี้ยนะผมมองว่าเออเข้าไปคลิกเล่นๆสนุกขำๆดูเรื่องความรักการงานประจำวันนี้เป็นยังไงมันเกิดเป็น เอส เอ็ม เอส หรือหรือเป็นแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยที่เป็นที่เป็นเอ่อ Product ที่มันต่อเนื่องมาจากการพยากรณ์ที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันแตกต่างมามากมายหรือแม้กระทั่งที่เราเห็น สินค้ามงคลเคยเห็นไหมฮะที่มันต่อเนื่องจากทางทางการดูดวงเช่น การที่ พก สินวัตถุมงคลบางอย่างเพื่อแก้ปีชงเพื่อเพื่อเสริมดวงของคนเรานั้นๆอะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งสีของกระเป๋านะครับตอนนี้มันมันมีเยอะแยะมากมายที่ที่เป็น product ที่สืบเนื่องต่อเนื่องมาจากการพยากรณ์ทั่วๆไป มันแตกกระจายกว้างขวางออกไปมากมายเป็นมูลค่าที่ที่ผมใช้คำว่ามากกว่า น่าจะเป็นน่าจะเป็นหลักหมื่นหลักพันล้านหรือหลักหมื่นล้านต่อปีหมายถึงว่า ของการพยากรณ์ทั้งหมดนะครับผมว่ามันมันเยอะถึงขนาดนั้นแล้ว
จนรู้สึกว่าเลขมันแบบทำไมมันวนเวียนแสดงว่าเลขมันต้องมีอิทธิพลอะไรบางอย่าง
นะไฟอูตัวนี้เป็นรูนที่บอกได้ว่าตัวเราเนี่ยเป็นคนที่เหมือนมีในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดีคุ้มครองดวงอยู่ดวงนี้ตกไม่หนักมากดวงนี้ต่อให้มีปัญหาภาระต่อให้เจออะไรแย่ๆแค่ไหนก็สามารถผ่านพ้นได้ด้วยดีแล้วก็รูนหนึ่งตัวครับ
โอเคมาแล้ว
นะครับ โอ้โห อันนี้มีหนี้มีอะไรอยู่มันเป็นภาพของการมันมีหนี้สินอะมันเป็นภาพของการมีรายจ่าย
มี
ไม่มีโอเคไม่ไม่เป็นไม่เป็นไรเขาบอกว่ามันเป็น Serpent แปลว่าช่วงนี้ให้ลองเรื่องรายจ่ายเกิดขึ้น
ก็ มีความรู้สึกว่ามันแปลกดีตรงที่ มันสามารถบอกอะไรล่วงหน้าได้ เวลาทำงานเนี่ยยังมี เค พี ไอ วางแผนกันไว้เลยว่าปีนี้จะทำอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า
ต้องมีการวางงบประมาณ มีการวางกำลังคนถ้าเกิดเราชีวิตเราใช่ป่ะถ้าเรารู้ล่วงหน้าได้เออเราก็จะได้วางแผนชีวิตเราได้ดีขึ้นแต่ถ้าเขาบอกว่าจะเป็นอุบัติเหตุใหญ่
อ๋อ อ๋อ อ่า
อุ้ยมันเริ่มน่ากลัวละนอกจากจะมีอันนี้แล้วยังมีไปเที่ยวด้วย ฮ่องกง
คุณดวงฤดี ตุลยะนิกะค่ะรีบเลยขอเช็คเบอร์โทรศัพท์นิดนึงนะคะ ถ่ายรูปกับหนูนิดนึงรางวัลต่อไปค่ะเป็นรางวัลบัตรดูดวงสองรางวัลค่ะเดี๋ยวจับคนแรกก่อน
เอาแล้วทางครอบครัวนี่ก็คือเขาก็ เชื่อเรื่องพวกนี้
เชื่อเพราะว่าชื่อเนี่ยก็เปลี่ยน
คนค่อนข้างยังไม่เอาใส่เครื่องด้วยซ้ำจริงๆนะ
ชื่อเนี่ย เมื่อก่อนไม่ได้ชื่อนี้นะ เกิดจากการไปดูดวงนี่แหละ
ตัวของคุณเอง
เออ
นะครับแต่ถามว่าอิทธิพลของเลขเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้
แล้วเขาก็บอกว่า มันไม่โอเคเลยน้อง
หลังจากสามถึงหกเดือน
เออ
อ่า
ไปแล้วเนื่องจากว่าในช่วงแรกที่คุณใช้เบอร์เก่าเนี่ยมันมี
แต่พ่อกับแม่ก็ไม่เห็นด้วยเพราะว่าเขาเป็นคน
initial momentum เรียกว่ามันเป็นเมฆ
ตั้งชื่อให้เราอะ
อย่างเช่น
ทะเบียนรถก็ถามลุงเหมือนกัน
เหรอ
ว่าเลขไหนดีตกลงก็เกี่ยวเยอะเนาะทั้งชื่อ
เออ เออ
ทะเบียนรถ เบอร์โทรศัพท์
เออ
แต่มาเป็นละลอกละลอกนะ ไม่ใช่ว่า อยู่ๆแล้วก็เปลี่ยนคือเหมือนมันมีเรื่องราวให้มันอยากเปลี่ยนอ่ะ มันก็เปลี่ยน ส่วนหนึ่งเป็นการกระทำของตัวเองเราทำเต็มที่แล้ว แล้วถ้าเกิดอีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันสามารถช่วยอะไรได้อะ ช่วยเราได้อะ เออแล้วเราก็แค่ทำมัน เราก็เหมือนกับมีพลังสองอย่างมารวมกันอ่ะ
อ่า
หนึ่งนี่นะคะที่หลายคนเชื่อมากเลยก็คือเรื่องของปีชงตอนนี้นะคะเราจะพบกับแขกรับเชิญพิเศษในช่วงนี้นะคะขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์คฑาชินบัญชรค่ะ
มาแล้วสวัสดีน้อง
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็และกราบขอพรพระนอนทั่วประเทศไทยใครเกิดวันอังคารยกมือขึ้นสบายมากเลยไปกราบขอพรพระนอนเข้าใจยังเวลากราบขอพรพระนอนขอที่กราบที่ไหน โอ้ยเห็นไหมเก่งมากเลยในกุฏิจะบ้าเหรอ
ไม่
นั่นไงเขาเรียกว่าสะเดาะเคราะห์ไปแล้วแล้วยังได้บุญเพราะฉะนั้นการไปเที่ยวจึงเป็นการที่สะเดาะเคราะห์และไปเป็นการไปรับเอาพลังธรรมชาติมาเพิ่มพลังให้กับชีวิตของเราออกไปเที่ยวนะฮะญี่ปุ่นเกาหลีอากาศร้อนสามสิบสององศาบอกว่า
เปิดแอร์ได้ไหม
เย็นสบาย
ไปที่บูธนี้เลยค่ะมีลงทะเบียนดูดวงฟรีเอาไว้ ห้าโมง ห้าโมงเย็นค่ะ
มีบอกว่ามันมีการพยายามที่จะที่จะทำให้มีลูกแต่เราก็ไม่ไม่ไม่ประสบความสำเร็จ
นี่ยิวถามเรื่องลูกด้วยนะดูว่าตรงไหมเรื่องลูกเขาบอกว่า ไม่มีบุตรเพราะว่าแต่งงานมาแค่ปีกว่า ที่เขาบอกไม่มีลูกเนี่ยเขาฟันธงเลยเนาะแล้วดูเร็วมากเลย แต่มาดูที่เนี่ยเนี่ยเขาบอกว่ามีลูกแฝดเฮ้ยมันไม่ใช่หนึ่งนะมันเป็นสองอะแน่นอนมันยังไม่มีลูก แต่ถ้าให้ทายไปข้างหน้าว่าจะมีแต่จะเป็นลูกแฝดเกิดจาก การไปหาหมอ ก็ยังบอกเขาเลยว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะเดี๋ยวโทรมาบอกหมอเลยว่าหมอคนนี้แม่นจริงๆอย่างเงี้ย
ตำราแต่ละสำนักหรือว่าวิธีดูแต่ละอย่างเนี่ย พี่เชื่อว่าเชื่อว่านะแล้วก็ตามที่ประสบการณ์ตัวเองพี่เชื่อว่าทุกทุกสำนักอ่ะทุกตำราหรือทุกวิธีที่ดูอ่ะ มันโอเค มันดี แต่ตัวคนเป็นหมอดูอ่ะเก่งหรือไม่เก่งแม่นหรือไม่แม่นเนี่ยแล้วแต่คนเลยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเลือกเชื่อใครมันแล้วแต่ประสบการณ์แต่ละคน
คนที่ตีความเนี่ย มันจะโชว์ถึงว่าถ้าตีความได้ถูกต้องแม่นยำ นะครับได้ถูกต้องตามหลักที่เล่าเรียนมา ความแม่นก็จะเกิดขึ้นนะครับแต่ถ้าตีแล้วผิดเพี้ยนมันก็จะความแม่นยำก็จะลดลงไปตามความเชี่ยวชาญผมถือว่า ถ้าเราไม่ได้มองอันนี้ผมตัดเรื่องจรรยาบรรณของหมอดูทิ้งไปเรามองถึงเรื่องของของของว่าใครแม่นไม่แม่นเนี่ย เราไม่มีว่าไม่มีตัวจริงแล้วแซงเข้ามาเป็นหมอดูนะฮะผมผมตัดเรื่องพวกนี้ทิ้งไปหมดเนี่ยเพราะฉะนั้นเรามองอย่างเดียวว่าการตีความหมายของศาสตร์แต่ละคนที่มีความเชี่ยวชาญหรือศึกษามาได้ ได้มากน้อยแค่ไหนจะสะท้อนถึงความแม่นยำนะครับในในศาสตร์ที่เขาพยากรณ์
ในความเห็นเหรอ คือถ้าเกิดแม่นเนี่ยมันก็ต้องทายแล้วมันตรง แต่ถ้าไม่แม่น ก็คือไม่ตรงแต่ถ้าถามว่าเอามาโยงกันไหมคิดว่า เราเราเป็นคนรู้อะว่ามันตรงหรือไม่ตรงอะก็ถ้าเราคิดว่ามันตรงแต่อีกคนนึงอีกคนนึงคิดบอกว่ามันไม่ตรงเขาก็เขาก็มองไปอย่างนั้นว่ามันไม่ตรงแต่เราก็คิดว่าเออก็อย่างนี้ก็ตรงนี่นา
พอพี่ดูดวงมากๆอะ <laughs> พี่ก็จะเป็นแบบว่าเฮ้ยไม่ต้องดูดวงหรอก <laughs> อันนี้เป็นหมอดูที่อาจจะไอ้นี่หน่อยนะคือพอดูมากๆเข้าอะคุณไม่จำเป็นต้องดูดวงหรอกแต่คุณทำอันนี้ให้ดีที่สุดแต่ถ้าอยากจะมีไกด์ให้ชีวิตอยู่บ้าง ให้วางแผนล่วงหน้าได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยดูดวงซะ ดูดวงไว้เป็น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 ไกด์นิดหนึ่ง
เอ่อผมขอยกตัวอย่างใกล้ตัวที่สุดเลยว่าประเทศที่เจริญกว่าเราเนี่ยอย่างสิงคโปร์เนี่ย เอ่อกลับเป็นประเทศที่ เขาวางผังเมืองของเขาเนี่ย โดยอาศัยฮวงจุ้ย นะครับใช้ระบบฮวงจุ้ยในการวางผังเมืองประเทศของเขาเลย ถึงทำผมผมว่าผมว่าตรงนี้มันสะท้อนให้เห็นว่าเอ๊ะทำไมประเทศที่ไม่มีทรัพยากรเลยเป็นเกาะเล็กๆถึงประสบความสำเร็จได้มากขนาดนี้เรื่องคนอาจจะเป็นเรื่องส่วนหนึ่งนะผมมองแต่สิ่งที่เรามองไม่เห็นคือ ทำไมรัฐบาลของเขาจึง จึงตระหนักหรือให้ความสำคัญกับ กับโหราศาสตร์หรือการวางฮวงจุ้ยการวางตำแหน่งต่างๆของผังเมืองในในประเทศของเขาเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันกลายเป็นเป็นเรื่องที่ ที่เราเรา เราไม่สามารถที่จะจะบอกได้อีกแล้วว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวเราหรือเป็นเรื่องงมงายหรือมันเป็นเรื่องเพราะว่าประเทศที่เจริญกว่าเราเกือบทุกๆประเทศเขาเขาก็เขาก็ใช้หรือเขาก็เชื่อ นะครับเรื่องพวกนี้หมดเอ่อผมกลับมองว่าปัจจุบันเนี่ยโหราศาสตร์เนี่ย เอ่อเป็นผมมองว่าเป็นเป็นแผนผัง หมอดูท่านท่านพูดมาหลายๆท่านเนี่ยเขาบอกว่าโหราศาสตร์เนี่ยมันกลายเป็นแผนผังในการของชีวิตหรือเป็นเข็มทิศของชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยเฉพาะเข้ากับสังคมไทยเราอยู่อย่างนึงคือเราจะใช้คำว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เคยเคยได้ยินคำพวกนี้อยู่แล้วที่คนไทยเราเรามักเข้าใจหรือมักมักมักเชื่อเรื่องพวกนี้ประจำเพราะฉะนั้นเมื่อมันมีแผนผังชีวิตนะครับที่เราสามารถบอกกล่าวได้ว่าอนาคตของเราเนี่ยควรจะก้าวเดินไปอย่างไรเพราะฉะนั้น เราไม่เชื่อเลยก็ได้แต่ถ้าเราเราเชื่อก็แปลว่าเราไม่ประมาทว่านั่นคือแนวทางที่ที่มันบอกกล่าวล่วงหน้าให้เราแล้วนะครับเป็นเป็นแผนผังล่วงหน้าให้เราในชีวิต
คืออันนี้เอาคำพูดของคนใกล้ตัวแล้วกันก็คือคุณลุงอะค่ะเขาบอกว่า คนที่ไม่เห็นความสำคัญของเรื่องนี้ ก็ ปฏิเสธไป โดยที่ เขาเรียกว่าอะไรเป็นสิ่งที่ง่ายมากในการปฏิเสธแล้วก็ระบุมันไปว่ามันเป็นสิ่งที่งมงาย แต่ถ้าเกิดคุณลองเอาบางเรื่องมาคิดดูอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าสิ่งที่มองไม่เห็นอย่างเช่นเชื้อโรคเนี่ยติดอยู่ที่มือคุณอะ แต่คุณมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นคุณต้องใช้ กล้องจุลทรรศน์เข้ามาช่วยดูคุณถึงจะเห็น นั่นก็คือมีเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งที่จะช่วยให้คุณมองเห็นได้ โหราศาสตร์ก็เหมือนกัน มันก็เป็นศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่งที่จะช่วยให้คุณอะมองเห็นในอีกมุมมองหนึ่งที่ การเป็นอยู่ในชีวิตปัจจุบันเนี่ยเฉยๆเนี่ยมันมันไม่เห็นอะมันมีอีกศาสตร์หนึ่งอะที่มาช่วย
ทั่วโลกนะแล้วก็อุตสาหกรรมใหญ่ๆเนี่ยมีการเอาศาสตร์ตะวันออกของการดูโหงวเฮ้งเนี่ยเข้ามาบรรจุด้วย
แต่ว่าไปแล้วโหงวเฮ้งนี่มันเป็นเรื่องสถิติ
การแต่งหน้าของสาวราศีมีนเนี่ยก็ควรที่จะ เน้นที่ดวงตานะคะ
อยากเลื่อนตำแหน่งคุยกับเจ้านายแล้วรู้เรื่องให้เอาเลขห้าหนึ่งห้าหนึ่ง
คือคนที่เกิดในราศีกรกฎพอเข้าสู่พฤษภาปุ๊บ
จะดีขึ้น
โอกาสจะหาเงินหรือว่าเอาเงินมาใช้มาลงทุนได้ดีมากขึ้น